ฮัลโหลสวัสดีทุกคน วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Lucky Infinity เดี๋ยววันนี้เรามีงานที่โรงแรมตอนเช้านะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เรามาดูวันนี้เราจะไปดูแม่ครัวทำกับข้าวกัน โอเค ตอนนี้กำลังเริ่มเมนู อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้ผัดข้าว ผัดข้าว ไอ้ไข่ดาว ข้าวผัด ข้าวผัดอะไรนะวันนี้ ข้าวผัดแหนม
ก็พอ
อ๋อ เป็นข้าวผัด ไม่ใช่ เป็นข้าวผัดไส้กรอกแฮม กระเทียมกับน้ำมัน แล้วก็หอมใหญ่ให้มันหอมหอม แล้วก็ใส่แครอทลงไปด้วย ทำทำพร้อมๆไปกับการทอดไข่
อุ้ยไหน หวน
เป็นไข่ดาวสุกไป หอมมาก หอมมาก ตีไข่ลงไป
สามลูกพอ
เราใช้ไข่สามลูกเลยค่ะ นี่เราจะไม่ใช้ผงชูรส คนจนไข่ ไข่สุกไข่เป็นก้อน ไข่สุก หน้าตา หั่นไส้กรอกใส่ลงไป หอมมาก แห้ง แล้วกินกับน้ำซุปร้อนๆ ต้มจืดร้อนๆ เป็นต้มจืด จุดวุ้นเส้น ไม่ใช่ลูกค้า <laughs> คือเสียงอะไรพี่เอกใส่ข้าวลงไปข้าวที่ประมาณ สองโล ครึ่งกิโล
ต้อง โอเค
สองโลครึ่ง
ประมาณโลนึงอะ
ประมาณหนึ่งกิโล
ไม่ถึงโลก็ เกือบอะ
ปรุงรสด้วยซีอิ๊วไม่ใช่สิ ซอสปรุงรส
แล้วภูเขาทอง
ฟ้าไทย เอ้ยไม่ใช่ใช่ใช่ฟ้าไทยไม่มีผงชูรส เราไม่ได้ใส่ผงชูรส ไข่ก็ต้อง ไข่ให้ดีไข่ใส่ปะไม่ต้องอ๋อใส่ไข่ดิบ มันพร้อมกัน ลูกค้าก็เริ่มทยอยเก็บของละ
กลับแต่เช้า
เก็บของที่สมมติไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าข้างบนคงไม่ได้ใช้ทั้งสี่ห้องอะ เสร็จแล้วเหรอ
ได้ใส่
พริกไทยพริกไทยใส่ลงไป พริกไทยพริกไทย
ได้ค่ะ
มีมะเขือเทศด้วย
ชอบ
เป็นข้าวผัดที่ไม่ชอบกินมะเขือเทศมาก
พี่ชอบกินใส่คะน้าด้วย
เหรอ
แล้วก็ผัดโบราณนะ
อือฮึ ข้าวผัดรถไฟ ใช่ไหมเขาที่เขาเรียกข้าวผัดรถไฟ
ผัดโบราณใส่ซีอิ๊วไปด้วย
อืมข้าวผัดรถไฟก็ใส่อะไรนะ เขาเรียกข้าวผัดรถไฟอะอะไรไม่รู้ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะทุกคน หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นี่ไข่ก็จะสุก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 
ไปเดินไปซื้อพริกสดมาเลยไป
อันนี้ก็เป็นข้าวอ่อนนะ
ผสมข้าวแกง ครึ่งต่อครึ่ง
ต้นหอมผักชีจบ
ทานได้
อันนี้ก็พร้อมกิน ปิดแก๊สจบ อ๋อแล้วทุกคนหน้าตาจะเป็นแบบนี้ น่าอร่อยมาก มาดูไข่ดาว ไข่ดาว จืด โอเคเสร็จแล้วเราก็ จบบรรยากาศในที่ทำงานในวันนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวมีโอกาสหน้าก็มาจะอัพเรื่อยๆนะเพราะว่าช่วงนี้ก็ห่างหายจาก YouTube ไปนานมากเลย โอเคค่ะสวัสดีนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าจ้า